กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อโคหน้าก็พาพี่น้องมาเบิ่งส้มสาวน้อยคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสาวสีดานั่นเองกับความขยันของเพิ่น แต่ละมื้อตื่นเช้ามากะ โอ้บ่อึดแต่เวียกแต่งานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ของเฮาเนาะ ก็มาเบิ่งมาชมความขยันของสาวน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้เพิ่นก็ได้อ่าหดพืชหดผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาบน้ำมาแต่พูนมาแต่ทางในบ้านพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาหด ผักเพิ่นอยู่นอกทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังไรก็มาเบิ่งมาชมพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องเนาะเวทีหดผักเพิ่น เพิ่นเอาน้ำมาแต่ใส่หรือว่าหาบมาบ่หรือว่าปล่อย อ่าน้ำมาแต่ทางใดพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยไปหาไปส้มกันเลยพ่อพี่น้องสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี มาฮดวัก
โดย
อืมฮด
หดผักอันแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
โดย
มื้อนี้สิเก็บผักมื้อนี้
โดยเก็บผัก
โอ้ เก็บไปทางไหนขั้นสมบ่
เก็บเมื่อลวกกิน
โอ้ ลวกกับเจียวติ
โดย
โดยโดยโดยแสดงว่าฮดแต่เช้าผมก็นี่
หดแต่เช้าพุ่นแหละแล้วเลย
อื มบ่โดย หาบมาบ่น้ำหาบใส่คุมา
โดย โดยหาบใส่คู่แหละ
ผักส่วนผักมะกวงหนึ่งก็ฮดแต่ฮดแต่เลิกอลิสะ
โดยก็อยากให้มันแล้วไวนะ
อืมเพราะว่ามีเวียกไปในอื่นบ่
โดย
อืม หดผักแล้วแล้วก็สิไปทางอื่นนำเนาะ
โดย
ขวัดมันอีกว่ามื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปหรอกเอาหลาน
โอ้เอาหลานอยู่
ไปแต่แม่กันละเลย
อืมเอาหลานอยู่บ้านมัน
โดย
อืม
อยากหลานก็บ่ได้ไปหรอก
เหรอ อยากหลานติ
โดย
ผักกาดงามดีเนาะผักกาดเนาะ
เอองามอยู่เพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ฝุ่นนะ
อืมโดยโดยโดยใส่ปุ๋ยน้ำบ่
โดย
แต่ใส่ฝุ่นได้หลายเนาะ
โดย
อืม โดยใส่ฝุ่น ผักกาดอันนี้ผักกาดยังซื้อมันผักกาดซื่อๆบ่ บ่ได้หึงบ่
ตัวใด
ผักกาดน้ำเจ้านี่
บ่เนี่ยมันเป็นผักกาดซ้อมตัวนี้นะ
โอ้ผักกาดซ้อมธรรมดา
โดย
มีแต่ลวกก็ซื้อแล้วเนาะ
โดยลวกกินจ้ำแจ่ว
ลวกกับเจียว ขั้นสมพักไม่เสพ
โดย
<laughs> เนาะ
<laughs> โดย
ไม่เชื่อบริขั้นสมพักไม่เสพ
แม่นเพราะว่าเฮาหย่ำกรอบๆเลย
แม่นเนี่ย ปนกบลงไปเนาะ
โดย
อืม พุดคู่มือว่าพักนี่
บามือ
มามือ
บามือหดเลย
อืมมามือ
บามือหด
อืม
คือหดมื้อนี้บ่อื่นก็บ่ได้หด
เนาะ โอ้มามือหดแต่มื้ออื่นนี่สิบ่ได้หดเนาะ
โดย โดย
อืมหดมื้อนี้แต่มื้ออื่นนี่สิหยุด
โดยบ่อื่นบ่อื่นนี่คือบ่ได้หด
โดย หดแต่เช้าๆเนาะ
โดย
อืม ความขยันของน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หดผู้เดียวบ่มื้อนี้ก็
หดกับน้องแหละ
โอ้น้องซอยหดมื้อนี้
โดย
อืมพอจังได้ไวเนี่ย
โดยหดกับน้องสาว
โดย
น้องสาวหดซอย
อืม เป็นจั่งใดมากลางคืนนอนหลับบ่คืน
มันก็สิบ่หลับปานใดเพราะว่ามันแน่นท้องอะนะ <laughs> มันกินอิ่มก็ได้มันนอนแบบพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่
เอาคักบ่เนาะ
โดย
กินคักเลย
<laughs> กินเพราะว่าข้อยกินไอติมกันสามถ้วย
<laughs> โอ้โดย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 
มันกินได้ก็เลยมันนอน
เอ้าอยากให้เป็นใหญ่ไว้บ่อยู่
โดย
อยากให้ไว้ให้
<laughs> มันกินได้ก็เลยมันนอนยากอะนะ
แม่น ให้โตน้อยโพดอยากให้ใหญ่กว่านี้
<laughs>
<laughs> โดย อืมก็เลยนอนยากหน่อยหนึ่งติ
โดย
แต่ดีเนาะอากาศมันก็สิบ่หนาวบ่คือเนาะ
แม่นมันก็เลยอืมอย่างร้อนเด้อย่างร้อนหน่อยหนึ่ง
อืมพอดีพอดีเนาะอากาศเนาะ
โดย
อืม โดย อากาศของ ก็บ่ค่อยร้อนแต่มื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยก็อากาศมันก็พอดี
โดยแดดก็กำลังสลัวๆเนาะ
โดย
อืม
เอาอีกบ่ลุงเอา งามเนาะ
งามหลายครับพี่น้องนี่
สวย
เอาขั้นสูงมันสิแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันกรอบเลยเวลาเรากินน่ะ
โอ้กรอบบ่
โดย
อืม
อ่อยเด้
อืม
มันอ่อน
บ้านคำว่าตากแดด ตากอ่าตากให้ยุบก่อนได้ยังขั้นนะแต่สิกรอบบ่แบบนั้นก็
หือ
คนนั้นเกลือก่อนนะ
เราต้องใส่กับเกลือก่อน
โอ้โดยโดยใส่กับเกลือก่อนเนาะ
โดย
อันนั้นมันยักษ์อะไรใส่
อืม
ได้เลย
โดย
เราต้องใส่กับเกลือสะลาวเกลือใส่
แต่สมผักก็กรอบๆและถึงแซ่บเนาะ
โดย
คือว่าแหละ ผักเสี้ยนก็มีพุ่นน่ะผักเสี้ยนก็หวานบ่หรือว่ามัน
โดยบ้าน
อื
ต้องเขียนต้องเขียนเสร็จมัน
ม โดยโดยโดย
มันในมันอยู่ประจำ
นี่ในผักเสี้ยนนะอยู่
อันนี้แต่ว่า เข้าบ้านน่ะมีแล้วได้
อื
มันบ่เน่าบ่ว่าแต่ยามน่ะ
ม อยู่นำไร่นานี่แหละติ อืมโดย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 คือว่ามันเกิดธรรมชาติแล้วเสียนลมแรงบ่ประมาณนี้บ่
เออเกิดธรรมชาติเลยมันมีอยู่นี่ประจำเลย
เนาะ อาจารย์
โดย
มีอันนี้ประจำ
มัน มันอยู่นี่กับธรรมชาติมัน
อืมโดยโดย
มัน ในมันหักคุมันหล่นลงหักกับพี่หนากัน อยู่
แม่น
บุกเลยบอกว่าหนัก
ไปเอาไปขั้นสมเวลา
แม่น
ข่อยน่ะบ่ได้ขั้นสมดอกข่อยนี่
เอาเมื่อลวกกินเดียว
จ้า ลวกกินก็บ่ค่อยนั่นบ่ได้นะม่วนอันสดแหละ
<laughs>
เนาะถึงแซ่บ แม่นแจ่วปลา ก็มีถึงสิแซ่บ กับลาบก็บ่ค่อยแซ่บปานใดดอกอันนี้
แม่นอยู่
น้ำก็เราไปนะ
นะ
อืมแม่น โดย ต้นนี้ได้เห็ดหลอกแก่บ่ต้นนี้
อันนี้นะ
โดย
เอาบ่
อืมนี่
เอาเลย เดี๋ยวจะบอก
นี่ ยังไม่เป็นดอกที่เนี่ยมันแซ่บ
อืมเดี๋ยวก็ลูกให้
อืม มื้อนี้อ้ายเพิ่นโทรมาแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
ยังอยู่
โอ้มื้อนี้ยังบ่โทรมาบ่นี่
โดยสงสัยเพิ่นไปเฮ็ดงานมั้ง
โอ้โดยโดยโดย แต่ก็คุยกันแต่กลางคืนพุ่นแหละเนาะ
โดย
อืม โดย คืนนี้โทรไปอยู่บ่นะ
บ่
เพิ่นโทรมา
โดย
อืม
เพิ่นโทรมา
จนดึกจนดื่นพุ่นแหละเนาะเบิ่งเนาะดึกบ่
บ่แปดโมงแหละ
โอ้แปดโมง
โดย
เพิ่นก็ ปิด วางสายได้ก็ ถ้าปานนี้ติ
โดย
อืม ผักงามได้พ่อพี่น้องเอ้ย
งามอยู่
ก็เก็บขายนำก็บ่ได้บ่ผัก
ก็
บ่ได้สู่ขาย
ก็บ่ได้ค่อยขายมันนะ
อื
ก็เลยเอาเอาเมียนกิน
ม มีแต่เก็บปลูกไว้กินซื่อๆเนาะ
โดย
อืม งามงาม นี่ก็คือความดุความมั่นของน้องเพิ่นพ่อพี่น้องอะเนาะ
โดย
เพราะว่าสวนนี่ก็จาก ฝีมือของน้องเพิ่นพ่อพี่น้องอะ <laughs> หรือว่าจากแรงงานของน้องเพิ่นแหละ
โดย
ปลูกได้ปลูกได้รดได้ ทำทุกอย่างเนาะ
โดย
อืมได้รดน้ำ น้ำก็ก็สิลำบากหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าหาบมาเนาะ
ลำบาก โดยเพราะว่าหาบมา
อืมหาบมาแต่ในบ้านมันนะวะ
โดย หาบมาแต่เฮือนพุ่นแหละ
โดยโดยโดย โดยก็ไกลเติบอยู่เนาะ
โดย ไกลเติบ
อ่าพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ได้หาบหาบแต่เลิกๆบัดนี้เนาะตอนนี้เพิ่นก็หาบแล้วแล้ว <laughs> หาบก็หลายหาบถูกได้เนาะไอ้เนาะ
โดย <laughs> หลายอยู่
โอ้สิบกว่าหาบเนี่ย
โดย สิบห้าพุ่นแหละ
นี่มันสิบติ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ดูกระถางหาบน้ำเพิ่นนี่ถังบากใหญ่นี่แหละ เนาะ เอาถังใหญ่หาบให้พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นต้นหอมเนาะต้นหอมบ้านๆเฮา
โดย ต้นหอม
หอมบัว
โพดไปก่อน
อืมรดรด
โพดไปนี่
อื
พูดได้นานหน่อยลูก
ตัวได้เออเออ
มสาวผักไว้พี่น้องเอ้ย
ตัวหน่อย
โพดก่อน
ขับใหญ่ไป
สาวผัก
ใหญ่ไปเอาตัวนะตัวตัวตัวเอามัน
งามคักเลยครับ
เลย
เพราะว่ามันดินดินอันทงนาเนาะเนาะ
แม่น
แม่นดินทงนา
ก็เลยมันงาม
แม่นก็เลยฝุ่นก็เลยตกค้างอยู่งาม เลย
เฮ็ดจักว่า อีมือบ่
อ่าผักงามพ่อพี่น้องเอ้ย
เลย อันนี้มันจะเป็นผักซีเนาะ
โอ้ผักชีก็
โดยผักซี
ผักชีผักชีไปไรผักชีบ้านฮะบ่
ผักซี ผักซีบ้านเฮาเนี่ยว่ามันเป็นผักซีผักซีลาวโดย้
โอ้ผักชีลาวเนาะโอ ผักชีลาวพ่อพี่น้องเอ้ย ผักชีเนาะโดย น้องเพิ่นก็ฮดต้นหอมอยู่พ่อพี่น้องเออหอมบัวเนาะบ้านๆเฮาก็ฮ้องหอมบัวพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
งามหลายผักเพิ่นเนาะ
โดย
อืม กินนะ
งามอยู่
นี่ก็ผักชีน้ำบ่อหนาน้อยนี่ก็
อันนี้นะโดยผักซี
โอ้ผักชีแล้วก็เอาผักกาดมานิบใส่น้ำ
โดย
บงเนาะ
บูมใส่น้ำ
โดย นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ผักชีเด้อพ่อพี่น้องผักชีลาวเนาะ อันนี้ก็หอมบัวหอม อ่าบ้านๆเฮาแหละหอมเลงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อุ่นนะงามหลายโอ้ ของน้องศิลาเพิ่นปลูกพ่อพี่น้องเอ้ยหลายนานพุ่นเนาะ ไปทำให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเนาะ อืม งามงามงามผักกัน
พอเลยเอาเลยพอเลย
ได้บ่เอาบ่ลุงบ่ว่าผักอันนี้มันกินได้บ่เอามือลวกกินก็แซ่บอยู่ไร นี่
กะโอ้ งามหลายผัก สิไปเฮ็ดอันผักรองบ่คือเอาหลายผักรอง
เอามือเฮ็ดลอง
โอ้มื้อนี้ก็ยายก็มานำเนาะ
โดย
โดยสบายดียาย
สบายดี
โดยสบายดี มื้อนี้ก็ยายก็มานำเพื่อนพี่น้องมาเก็บผัก
พักเก็บพักเมื่อขั้นสุก
โดย
อืม
พักเมื่อขั้นสุก
โดยโดยโดยผักงามคักเนาะ
งาม
โดยโดย
ว่าปุ๋ยลำเตือนไปหน่อยๆ
โอ
ยานี่พอเขากินนี่
้ แม่นแม่นแม่น กระปุยก็สิบ่ค่อยใส่ปานใดดอกเนาะ
ใส่
ใส่แต่พุ่น
อืมโดยใส่ฝุ่น
โดย
ใส่ชีวภาพธรรมดาเนาะธรรมชาติ
โดย
รสชาติเห็นหดน้ำเอา
อืมโดยแต่งามคักอหลีผัก
พอได้กินปลูกพอได้กิน
แม่นอยู่
พอปลูกมันต้องอยู่ที่ไหน
เฮาซื้อบัดมันนั่นนะแพง
อืมโดยโดย
คือหมกหมกมันตัวอยากได้เนาะ
ต้องย้อนเอา
ต้องมีทางอยากได้
แม่น
เขาจะเอาใช้ไวๆ
ต้องย้อนให้ห่างๆเนาะให้เพื่อเป็นต้นใหญ่ อุ่นนะไว้พี่น้อง
บัวบ่เอาบ่บัว
น่าบ่เอาไหมบ้าบ่
ผักบัว บ่หรอกมีอยู่บัว อ่า
กิน พอได้กินได้
โดยอ่ะจังไรก็สิบ่รบกวนและให้ลกพักก่อนมื้อนี้เนาะ โดยก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหลายก็ได้เนาะ
เลย
โดยสบายดีสาวศิลาสบายดี
สบายดี
อ่ะสบายดีเด้อแม่
อ่ะแม่อะ
โดยสบายดี
สบายดี
โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่มาเบิ่งสาวศิลาเพิ่นหดผักพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นคนที่ขยันมากๆพ่อแม่พี่น้องกันเนาะแต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่ซื่อๆเนาะ เพราะว่ายามเว้นนี่ก็ต้องเอาหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางแม่น้องเพิ่นก็ไปควัดมันเนาะโดยก็สาวศิลาก็ส่ำแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นเป็นคนขยันเนาะโดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ที่ติดตามชมช่องพ่อโคน่ามาตลอดเนาะก็ สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อโคน่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี หลายๆเนาะโดยก็จังใดก็คลิปนี้ก็พ่อโคน่าก็จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี